ครับก็ขอความสุขสวัสดีครั้งกับผมเนาะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิป ที่ผม ได้มีโอกาส ที่ได้เดินทางกลับนะครับมาเที่ยวทะเลนะครับหลังจากที่ผมไป งานศพพี่ชายผมเสร็จเรียบร้อยผมก็ เดินทางกลับนะครับวันที่1เดือนเมษายนปีพุทธศักราช 2564 ครับ ครับผมก็หลานก็พามาเที่ยวนะครับเนาะ หลานผมพามาเที่ยวที่ระยองนะครับพามาเที่ยวที่หาด ก็เรียกว่าหาดทรายทองนะครับแล้วก็มาเที่ยว ดูชมทะเลเปิดหูเปิดตานะครับหลังจากที่ไปในงานพี่ชายผมตั้ง 5-6 วันนะครับแล้วก็ถือว่า เดินทางกลับที่ชลบุรีผมก็ ให้หลานขับรถให้นะครับเนาะให้หลานขับรถให้ ผมก็มา หลานก็พามาเที่ยวที่ชายหาดนะครับมาดูทะเลอากาศเย็นๆอยู่ที่ แถวระยองนะหาดทรายทองนะครับเนาะ ครับอันนี้ก็คือภาพบรรยากาศที่ผม ได้เดินทางนะครับดูเลียบชายฝั่งนะครับ ก็ถือว่าเป็นภาพบรรยากาศที่สวยงามนะครับนานๆได้มา เห็นทะเลนะครับเนาะก็ถือว่าผมก็ได้ หยุดนั่งพักถ่ายคลิป เล่นนะครับสวยมากครับตรงนี้หาด ตรงนี้จะเป็น ตรงนี้ผมก็ลืมชื่อนะครับไม่รู้ว่าเป็นหาดอะไรนะครับ ตรงนี้รู้สึกว่าจะสวยงามมากครับผมเนาะก็ คนเที่ยวก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับเนาะช่วงนี้ก็ ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ก็เป็นภาพบรรยากาศที่มองทะเล มีคลื่นนะครับเนาะสวยงามนะครับ มองลมทะเลอากาศเย็นๆนะครับเนาะ ผมก็มาถึง นี่ก็ประมาณเกือบเที่ยงเลยนะครับอยู่มาเที่ยงนะครับ มาชมทะเล ก็แดดก็ร้อนแต่ก็ลมทะเลก็เย็นนะครับ ครับนี่ก็คือภาพบรรยากาศ มุมหนึ่งนะครับของหาดนะครับ เก็บภาพเล็กน้อยๆมาให้ได้ชมกับเปิดหูเปิดตานะครับ รู้สึกว่าจะคลื่นแรงนะครับคลื่นแรง ก็ถือว่าเป็นภาพบรรยากาศที่ สนุกสนานนะครับหลังจากที่ หลานพามานะครับ หลานที่ ไปงานศพนะครับก็ พามา เที่ยวหาด ผมก็อันนี้ก็จะชม ไปเรื่อยๆ ครับยังไงชอบคลิปยังไงก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับเนาะกดกระดิ่งกดติดตามนะครับ ก็ผมก็จะมีคลิปอะไรก็จะ ถ่าย มีอะไรแปลกๆก็จะถ่ายให้ดูได้ชมกันไปเรื่อยๆครับผมเนาะ ครับหลังจากนั้นผมก็ไปต่อนะครับเนาะตอนนี้ก็ไปต่อออกจากหาดตรงนี้ก็ไปที่หาดทรายทองนะครับเนาะไปที่หาดอีกหาดหนึ่งคือหาดทรายทอง ตรงนั้นก็จะเป็นการของ ปิโตรเลียมแห่งประเทศไทยนะครับ ครับผมก็เข้า มาฉี่หรือปัสสาวะนะครับ คือพอลงจากรถผมก็เดินมาทางนี้ผมก็เดินลงมาเรื่อยๆผมก็มาเห็นคลองนะครับเนาะ มาเห็นคลองตรงนี้โอ้โหรู้สึกว่าตัวเงินตัวทองจะเยอะมากเลยครับเนาะ ตรงนี้เป็นคลอง เขาเรียกว่าคลองเหี้ยคลองอะไรประมาณนั้นนะครับเนาะมีตัวเงินตัวทองนะครับ เยอะมากนะครับตรงนี้มันจะเป็นป่านะครับเป็นป่า ห่างจากทะเลก็ ไม่กี่เมตรแล้วครับเนาะก็ประมาณสัก
ไปแล้วไปแล้วไปดูทะเล
200-300 เมตรประมาณนั้นนะครับเนาะ แถวนี้เป็นป่าครับเนาะเป็นป่า เหมือนป่าชายเลนป่าดงประมาณนั้นครับเป็น ที่ในการทิ้งขยะบ้างป่า ก็ไม่รู้เป็นป่าอะไรนะครับผมเดินมาขี่นะครับเดินมาฉี่มานั่นผมก็เลยเข้ามามันเห็นทางตรงนี้ผมก็เลยเข้ามาเดินเรื่อยๆก็มาเห็นคลองตรงนี้ครับผม ครับหลังจากนั้นผมก็จะเดินเข้าไป ดูทะเลต่อครับผมเนาะ อันนี้คือทางที่ผมเดินเข้ามานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ทิ้งขยะบ้างที่สำหรับฉี่สำหรับทุกอย่างแล้วนะครับนะตรงนี้เป็นป่านะครับ ครับทะเลก็อยู่ด้านโน้นครับผมรถผมก็จอดพักร้อนนะครับเนาะ รถผมก็จอดพักร้อนอยู่ มาพัก ที่ต้นสนตรงนี้นะครับมาดูภาพบรรยากาศ ครับอันนี้ก็คือทะเลหาดทรายทองนะครับตรงนี้เขาเรียกว่าหาดทรายทองตรงนู้นก็จะเป็น ที่ขุดเจาะน้ำมันนะครับเนาะบ่อน้ำมันของการปิโตรเลียมแห่งประเทศไทยนะครับ จะอยู่ด้านโน้นครับ อันนี้ก็คนขับรถผมก็ มาหาหอยนะครับเนาะหอยนางรม
นี่อะไร
แถวนี้จะมีหอยเยอะมากครับผมเนาะหอยนางรมหอยทั้งหอยแมงภู่นะครับหอยแมลงภู่หอยนางรม
อันนี้หอยนางรมเหรอ
ตอนนี้ก็มาจอดดูภาพบรรยากาศ ทะเลนะครับเนาะทั้ง คนขับรถก็ลูกหลานแล้วก็
โอ้นี่หอยนี่หอย
มา หาหอยครับตรงนี้ครับหาหอย
เยอะเลย
รู้สึกว่าจะขาวโพลนไปหมดเลยนะครับอันนี้คือหอยนางรมครับหอยนางรม
อ๋ออย่าเพิ่งโอ้เนี่ยเหรอหอยอ่ะโอ
ครับอันนี้คือเขาจะแซะออกมาลักษณะแบบนี้นะครับเนาะผมก็ไม่เคยเห็นนาทีนะครับ
้ นี่ นั่นเอา
แซะแบบกินกันแบบสดๆเลยนะครับ
โอ้แบบนี้เลยกินสดๆเลย
ผมว่าแปลกดีนะครับเนาะ
กินสดๆเลย มากินสด
ถือว่าเป็น
แวบ
ของธรรมชาตินะครับเนาะ
โอ้ โหกิน สด
ผมก็ไม่เคยเห็นนะครับเนาะ
นิดหน่อยอร่อยครับ
หลานก็อยู่ฝั่งทางโน้นนะครับมีแต่หอยทั้งนั้นเลยครับในตรงนี้นะหาดทรายทองนะครับ
โอ้โหอันนี้อีกตัวนึง
หอยเยอะมากเลยครับหอยจริงๆเลยหอยนางรม
นั่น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  นั่น
ผมก็ไม่เคยเห็นนะครับเกิดมาในชีวิต
โอ้เอาให้ดูช้าช้าช้า
นะมันจะอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับ มันจะเกาะหินอยู่
ว้าบโอ้โห
ช่วงนี้เป็นช่วงน้ำลงพอดีนะครับที่ผมไป
แน่นอนเลย เดี๋ยวจะเพิ่งจะเฝ้าถ่ายคลิปแป๊บ
ตอนเที่ยงตอนบ่ายแล้วนะครับช่วงนี้ตอนบ่ายแล้ว
ไม่ใส่เอาใส่เลยดิเอาใส่ไหน
อันนี้หลานก็แกะ
โอ้นี่
ทุบใส่ อันนี้ไว้นะครับนี่ทุบ ก็แปลกดีนะครับเขาบอกว่า ผมถามยายว่าวันหนึ่งก็หาได้ประมาณ 200-300 บาทครับผมถ้ามาทุบ
นี่คือหอย
แถวนี้ หอยนะมาหาแถวนี้ก็จะได้ประมาณ 200-300 บาทต่อวันนะครับ ถ้าน้ำมันลงนะครับต้องให้น้ำลงนะครับถึงจะเห็นหอย พอน้ำขึ้นก็จะไม่เห็นแล้วนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงน้ำลงนะครับช่วงน้ำลงมันจะลงทุกวันนะแต่ไม่รู้จะเป็นช่วงไหน
การแกะหอย
แล้วแต่จังหวะข้างขึ้นข้างแรมนะครับเนาะ
ได้แล้ว
ก็ถือว่ามาดูภาพบรรยากาศนะครับ
โอ้ยังมีอยู่ลักษณะแบบนั้น
ดูภาพบรรยากาศ
นะ
ตัวเล็กครับตัวเล็ก
ใน
ตัวเล็กนี่ตัวเล็กอะ
เกี่ยวกับเรื่องหอยนะครับผมก็ไม่เคยเห็นก็ถือว่ามีโอกาสได้ถ่ายทำคลิป
เยียบ เรารู้ได้ยังไงว่ามันมีอันนี้มีป่ะเนี่ย
ดูภาพ ออกมาก็ดูสวยงามครับผม
โอ
มันจะเกาะไม่รู้กี่
้ แสดงมันมีหมดเหรอ
คงจะหลายปีนะครับถึงจะมาเป็นรูปเป็นร่างเป็นหอยลักษณะแบบนี้
เยี่ย
มันจะอยู่เกาะเป็นหินอย่างใหญ่อย่างนี้ครับแล้วก็จะมี
เป็นแบบนี้เองเลยหอยนางรม
มันก็คงจะเป็นตัวเล็กๆเขาก็คงจะแกะเอาไปแบบตัวใหญ่ๆเอาไปขาย
เยี่ย เอาอ้ำนั่น
ครับอันนี้ผมก็ดูภาพบรรยากาศที่
มา โอ้นี่ยังเอาแก้วมาดิ
หลานมันแกะ ผมก็ไม่เคยเห็นนะครับก็เลยถือโอกาสได้ถ่ายคลิปไปนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นของธรรมชาติเนาะ
เยี่ย นั่น เยี่ย
ยังไงก็อย่าให้บาปให้กรรมนะครับผม
เอาแก้วมาแก้วมาไปดู อันนี้หอยแมงภู่
อันนี้ผมมาดูหอยแมลงภู่นะครับหอยแมลงภู่ก็จะม
นี่หอยแมงภู่หอยแมงภู่
ีเยอะ เยอะมากครับผมหอยแมลงภู่ก็เยอะ
นี่หอยแมงภู่นี่ นั่นหอยแมงภู่
เป็นหอยแมลงภู่ทั้งหอยนางรม หอยนางรมกับหอยแมลงภู่
ขนาดเต็มเลยนี่วันเลยนะ โอ้ยหอยแมงภู่เต็มเลยว่ะ
แถวนี้เขาจะเลี้ยงหอยกันครับน่าจะมีกระสังไม่ใช่กระสังครับเป็นเขาเรียกกระลอน
ลูกมัน ลูก นี่
พลาสติก
อ๋อตัวหอยแมงภู่
สีเขียวๆนะครับ ก็จะไปผูกไว้เป็นแพเลยนะครับบริเวณแถวนี้นะครับ
ไม่เคยว่า
ภาพบรรยากาศ
โอ้
น้ำแรงมากครับผมนะน้ำแรงมากหอยก็เยอะมากครับผมหอยจะ จับอยู่ที่หิน
หอยแมงภู่ หอยแมงภู่
ก็จะให้ดูภาพบรรยากาศไปเรื่อยๆครับผม
เต็มเลยเนี่ยหอยแมงภู่นี่
ตรงนี้จะเป็นดงหอยเลยนะครับเนาะเขาเรียกว่าหาดทรายทอง
นั่น
หาดทรายทอง ดูครับหอยแมลงภู่เกาะ
โอ้โหเต็มเลย
เต็มหินเลยนะครับ เยอะมากครับผมเยอะมาก
หอยแมงภู่หอยแมงภู่
ใครที่ชอบกินหอยแบบสดๆก็
<laughs> ข้างว่ะ
ได้เลยนะครับแบบนี้
โอ้
คงจะมานั่งแกะกินแบบสบายอารมณ์เลยนะครับ อันนี้ก็
อันนี้คือหอยนางรมหอยนางรม
ดูนะครับภาพบรรยากาศ ผมก็อัศจรรย์จริงๆครับแถวนี้เต็มทุกหินเลยนะครับ ครับด้านนู้นก็จะเป็นการเลี้ยงเป็นกระสังนะครับเป็นกระสังการเลี้ยงเขาเรียกว่าเลี้ยงหอยนะครับเลี้ยงหอยด้านนี้ครับ
หอยแมงภู่หอยแมงภู่
นี่คือ เยอะมากครับผมเนาะนี่หอยนางหอยแมลงภู่ครับ
หอยแมงภู่
เต็มก้อนหินเลยนะครับยิ่งอยู่ลึกยิ่งเยอะครับผม
หอยแมงเป็นตันเลย
ยิ่งน้ำลงเยอะยิ่งลึกครับผมยิ่งเยอะ ครับผมก็มาเห็น ญาติโยมก็มา
นี่บอกมันอยู่จังสี่เด้
แกะหอยเหมือนกันครับมาหาหอยเหมือนกันครับก็น้ำลงถ้า
มันอยู่จังสี่เด้หอยนางรมอ่ะ
โตบ่ใหญ่ดอกอาจารย์
มีคนพื้นที่นะครับคนพื้นที่เขาก็จะมาหา เขาอยากกินก็จะมาหาลักษณะแบบนี้เขาจะเอาแบบ
โอ้ยมันก็ตัวใหญ่เติบด้วยล่ะ นั่น
เขาจะหาดูแบบตัวไหนใหญ่
โต
เขาก็จะทุบ
เฮ็ดไว้มันหาบ่เห็นก็ได้เอานี่มาตี
แกะ เอาแบบสดๆเลยนะครับ
ที่จริงแล้วมันจะเป็นโตสโลแหลมๆตอกง่าย
เจ้
ก็แปลกดีนะครับเนาะแปลกมากๆครับผม
ยาก 5 โมงแลงน่ะมันก็บ่ได้มาแล้ว
โอ
ดงหอยจริงๆเลยนะครับ
้ ปกตินี่น้ำที่แห้ง แห้งทุกมื้อบ่
ใครอยากกินหอยสดๆก็
ซุมื้อจ้ะ
ไปหาแซะกินได้ครับผมมาอยู่ที่
อ๋อแต่ว่ากินยามไหนอะติ
มันสิแห้งมื้อไหนตอนไหน
หาดทรายทองครับผม
มันต้องแห้ง
เยอะจริงๆครับผม
เช้ามันก็แห้ง
เกิดมาในชีวิตผมก็เพิ่งเคยเห็นนี่นะครับลักษณะ
โอ้บ่ได้แท้
เป็นหอย
แต่ตาหน้ามาตอกให้เลยตัว
ดีที่หลานพาไปเที่ยวก็ได้ชมภาพบรรยากาศ
เฮ็ดสโลไม้ก่อนบ่ได้ดอกแนวเนี่ยมันบ่ได้ไว้
สิ่งแปลกๆใหม่ๆนะครับ
แม่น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 
สิ่งแปลกๆใหม่ๆของอะไรที่ไม่เคยเห็นก็
อ๋อ มันมีแต่หอยทั้งนั้นเด้เนาะที่มันจับนี่เนาะ
จ้ะหอยแล้วมันตัวน้อย
ได้เห็นได้ดูได้ชมครับ
แม่นมันก็เป็นหิน
มันต่อมามันก็สิใหญ่เรื่อยๆเนาะบ่อยู่ไผตอกมันเนาะ
เยอะมากครับผมเยอะจริงๆครับ ครับวันนี้สำหรับกะลอนที่เขาเลี้ยงหอยนะครับทีนี้มันลอยแล้วมันหลุดลงมาครับมันหล
หอยนางรมหุอยนางรม
ดมาติดฝั่งทีนี้โยมคนที่ตอกหอยเขาก็เอามาขึ้นรถ มันจะมีทั้งหอยแมลงภู่หอยนางรมเกาะติดเต็มหมดเลยครับมาที่ถังครับ แล้วก็เอามาขึ้นรถได้ทั้งถังได้ทั้งหอยนะครับอันนี้ก็
หอยนางรม
คือเชือกคงขาดนะพอเชือกขาดก็ มันจะหลุดลอยมาทางโน้นนะครับ ครับตอนนี้ก็เดินทางกลับแล้วนะครับเนาะหลังจากนั้นผมก็ พอสมควรผมก็เดินทางกลับแล้วนะครับได้เวลาเย็นแล้วประมาณ3 โมงเย็นนะครับ ผมก็เดินทางกลับมาที่บ้านหลานนะครับเนาะมาถึงบ้านหลานนะครับ
มีปลาไก่ปลาไก่ด้วย
มาส่งหลานที่บ้านพักนะครับเนาะมาส่งหลานที่ไปงานศพพี่ชายก็มาส่งที่บ้านนะครับก็
โอ้ ลูกหลานมาอยู่ทั้งที่
เป็นห้องเช่าก็ทำงานอยู่ที่ระยองนะครับเนาะอยู่ที่บ้านฉางครับผมเนาะ บ้านฉางสำนักท้อนนะครับสำนัก เขาเรียกว่าอยู่ที่สำนักท้อนนะครับ อยู่แถวบ้านฉางนี่นะครับก็ผมก็เลย มีโอกาสได้มา
อ๋อโถ่ นี่แต่ห้องอยู่ผู้เดียวป้าคือกว้างเถอะวะ
ดูบ้านที่หลานอยู่เขาอยู่คนเดียวครับเนาะ มาอยู่คนเดียวมาทำงานคนเดียวมาทำงานช่างเชื่อมนะครับหลาน
โอ้
ช่างเชื่อมของ บริษัทปิโตรเลียมนี่นะครับเนาะ ทำงานบริษัท ก็ลางานนะไป งานศพก็เลยมาดูที่พัก
เอาไก่มาเลี้ยงน้ำติ
ของลูกของหลานนะครับก็มีโอกาสก็ ผ่านผมก็จะกลับไปวัดนะครับเนาะพอมาส่งหลานเสร็จผมก็
โอ้เขาท่าแถวว่า
จะกลับที่วัดชลบุรีต่อครับผม ครับอันนี้ก็คือภาพบรรยากาศที่หลานอยู่คนเดียวนะครับส่วน
เบ็ดก็มีใส่ล่ะนี่
ลูกเมียก็ อยู่กับพ่อตาอยู่ที่บ้านครับผมนะอยู่ที่บ้าน
ที่ อ๋อปะโถ
มหาสารคาม นี่ก็มาทำงานอยู่คนเดียวครับผม
โอ้ยเอ้ยหมองนี้มันเป็นนั่นดีนี่ว่า
ก็มาเช่าบ้านตอนนี้ก็ไม่แพงครับเหมาจ่ายก็ 1,000 กว่าบาท 1,700ครับ
เออเขาว่าหยังดอกว่า ห้อง ฮะ เอ้าเป็นบ้านอยู่นี่ติ
เดือนละ 1,700ต่อเดือนนะครับอันนี้ก็คือหน้าบ้านก็จะมีคลองนะครับมีคลองสำหรับ
เนี่ยทั้งบ้านอยู่พี่อ่ะ
พอน้ำขึ้นน้ำอะไรในคลองนี่ก็จะมีปลาเยอะนะครับ แต่นี้ก็เหมือนจะเป็นป่าเป็นดงอยู่นะครับ อยู่แถวบ้านนอกนะครับลักษณะเป็น
ไปนั่งไป
บ้านนอกนะครับนะอยู่ที่
นี่ก็มีป่าแล้วนี่
เขาเรียกว่าเขาเขียนไว้ว่าสำนักอะไรสำนักท้อน ไม่ใช่สำนักกระท้อนนะครับสำนักท้อนอะไรของเขาก็ไม่รู้ผมก็งงๆสำนักท้อนเนี่ยนะครับเทศบาลตำบลสำนักท้อน นะครับสำนักท้อน ครับอันนี้ก็คือภาพเหตุการณ์นะครับที่ผมได้มีโอกาสมาส่งหลานนะครับ
ไอ้กูบ่ฮู้จักว่าเครื่องบินผ่านนี่
ตรงนี้ก็จะมีเครื่องบินด้วยนะครับเนาะมีเครื่องบินวิ่งผ่านเดินผ่านไปเครื่องบินนี้ก็จะไปลงที่อู่ตะเภาครับผมเนาะ
มันสิผ่านอีกบ่ มันสิมีอีกบ่ ที่
เครื่องบินภายในประเทศเครื่องบินโดยสารจะมาจอด
มีเครื่องเล็ก
ลงที่
ติดละติดละติดละ
อู่ตะเภาสัตหีบชลบุรีครับผมเนาะ
ติดละครับ โอเค
ครับอันนี้ก็คือภาพเหตุการณ์ที่ผมได้มีโอกาสได้มาถ่ายทำคลิปนะครับ ก็มาส่งหลานก็ถือว่าเป็นคลิปที่สุดท้ายในคลิปบทสรุปแล้วนะครับในงานของศพ ครับยังไงเราก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรมากครับผมเนาะก็ถือว่าเป็นคลิปสุดท้ายนะครับในการมาเที่ยวชมเปิดหูเปิดตา แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอความสุขสวัสดีครับผม